ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจกดสั่นกระดิ่งดอกๆๆๆให้ผมเด้อท้ายคลิปมีโปรโมชั่นพิเศษให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับกลับเข้ามากระทำอาหารง่ายๆสไตล์แม่สอนมาคือเก่านะครับผมมื้อนี้ได้ชิมขนมไทยจากร้านขนมไทยบายกิ๊กนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมจากภาพสวยๆคลิปสวยๆจากร้านขนมไทยบายกิ๊กนะครับที่ส่งขนมไทยแซ่บๆมาให้กินนะครับผู้ใดสนใจนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้นะครับผมผมจะทิ้งรายกับรายละเอียดติดต่อไว้ตารางนะครับไลน์นี่อย่าลืมเด้อมีแอดนำหน้านะครับผมก่อนสิเข้าไปรับชมนี่ข้างในนี่โอ้ยผมบอกเลยเพิ่นเฮ็ดแต่ละเมนูนี่ผมอยากลองทุกเมนูแต่มื้อนั้นเพิ่นส่งมาให้สิบอย่างนะครับกินแทบบ่หมดแล้วพ่อแม่พี่น้องถูกปากนะครับผมทั้งขนมไทยทั้งขนมตามงานตามเทศกาลงานตอกงานแต่งงานบวชงานบาทงานบางานเบอนี่โอ้ยมีหมดนะครับเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องต้องสั่นเสียงใส่นะครับเพราะว่าชิมมากับมือนะครับเพราะว่าแซ่บนะครับชิมมากับปากชิมมากับลิ้นนะครับผมแต่ว่าผมสิบ่รู้นะครับว่าแต่ละอันนะผมก็สิบ่รู้เด้อว่าชื่ออิหยังเพราะว่ามันเป็นขนมไทยโบราณนะครับที่เพิ่นเฮ็ดมาให้ชิมนะครับผมส่งมาให้กินนะครับผมสำหรับคนสนใจนะครับผมไปซื้อโลดผมบอกเลยคุ้มบ่แพงนะครับผมเพราะว่าอันละกะขนมแต่ละอย่างนี่ผมบอกเลยหากินยากๆทั้งนั้นเลยเจ้าเคยย่างไปเซเว่นเจ้าพ้อบ่ขนมจั่งซี้บ่พ้อเจ้าเคยไปโลตัสเจ้าพ้อบ่ขนมจั่งซี้บ่พ้ออีกต่างหากเฮ้ยนั่นล่ะร้านนี้มีหมดผมบอกเลยไปซื้อนะครับไปหากินฮอดเครื่องถึงเครื่องถึงกะทิเฮ็ดถึงเครื่องอีหลีผมบอกยอมรับบ่หวานจ๋าถึงขั้นว่าเอ้ยกินแล้วน้ำตาลขึ้นเบาหวานเบาหวานขึ้นตาตัดขาบ่แม่นเด้ผมบอกเลยกินแซ่บนะครับผมหวานพอดีบ่เลี่ยนบ่แสบคอนะครับพ่อแม่พี่น้องแซ่บผมบอกเลยแซ่บได้ขึ้นสวรรค์นะครับแซ่บปานว่าได้อืมนั่งชิงช้าสวรรค์พู้นแหล้วผมบอกเลยกินแต่ละคำนี่ขนมนี่แฮ่งอันขนมบุบุหลันนั่นนั่นเมฆเนี่ยโอ้จะเว้าถูกบ่ถูกนะครับผมนุ่มคักนุ่มแน่นุ่มนุ่มพู้นน่ะฟังแต่เสียงก็รู้แล้วว่านุ่มอีหลีนะครับผมโอ้ยเอาเด้อนะครับผมซิมไปจนว่าหมดสิบตอนสิบกล่องสิบอย่างนะครับโอ้โหได้เว้าคำเดียวนะครับผมอยากสิลำเป็นกลอนเต้ยอยากสิลำเป็นกลอนโศกอยากสิลำเป็นอยากสิเทศแหล่ให้ฟังนะครับโอ้ยบ่มีคำบรรยายนะครับเพราะว่าแซ่บนะครับขนมร้านนี้ เอ้ย ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่ส่งมาให้ชิมมาให้กินนะครับผม ผมบอกเลยนะครับ ขนมร้านกิ๊กนะครับ ขนมไทยบายกิ๊กนะครับ รับทำขนมไทยทุกอย่างนะครับผม ไม่ว่าจะทำงานแต่งงานบวชหรืองานต่างๆ เทศกาลตามเทศกาลนี้เฮ็ดเมิดนะครับผม รายละเอียดนี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมนะครับ เข้าไปเบิ่งนะครับ รายละเอียดผู้ใดสนใจสั่งซื้อสินค้านี่ก็ โอ้ กดเข้าไปโลด inbox เข้าไปโลดก็ถามเยาะๆเยาะๆว่าสนใจสิสั่งซื้อสินค้าครับผม อยากได้ขนมไทยแบบนี้ โอ้ นั่นละเว้าไปโลดนะครับบ่ต้องอายนะครับ แอดมินเป็นกันเองนะครับผม แอดมินน่ารัก แอดมินสวยนะครับผมบอกเลย แอดมินกับแอดมินหมู่หมู่นำกันนี่แหละครับแล่นเล่นนำกันแต่น้อยแต่แต่อ้อนี่แหละครับผม เพิ่นเฮ็ดขนมแซ่บนะครับผม นั่นละโอ้ย ไปเด้อไปเด้ออย่าอย่าอันอย่าค่าแต่โบกรถขึ้นรถนะครับผม
เอาเด้อข้อยรู้ว่าหมู่เจ้าเบิ่งมาฮอดท้ายคลิปนะครับสำหรับโปรโมชั่นมื้อนี้นะครับผมผมบอกเลยนะครับลด ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าหมู่เจ้า inbox ไปที่เพจร้านขนมไทยบายกิ๊กนะครับผมรายละเอียดผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วบอกว่ามาจากช่องทำอาหารง่ายๆ สไตล์แม่สอนมานะครับผมสิได้ส่วนลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ในการสั่งซื้อสินค้าทุกอย่างเลยนะครับผมทุกชิ้นนะครับผมผมบอกเลยนะครับ
สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเทื่อหน้าผมสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆมาฝากหมู่เจ้าคือเก่าเนาะมื้อนี้กินขนมไทยอาหารตาเฮาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย